สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่องOODเซียนพระบ้านนอกนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ ชื่อช่องนะครับOODเซียนพระบ้านนอกนะครับ วันนี้ผมก็พามาชมพระที่เก็บสะสมมาอีกหนึ่งองค์นะครับ ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ อันนี้ก็เป็นพระ สมเด็จพิมพ์ เส้นได้นะครับ เป็นบางขุนพรหมนะครับ เป็นพระ ที่ผมเก็บสะสมไว้นะครับ วันนี้ก็พามาชมกันนะครับ อันนี้ก็ เนื้อห้าจัดจ้านนะครับ มีครับกุ มีครับน้ำมันตังอิ๋วมี อะไรความเก่าความอะไรให้เราเห็นเยอะนะครับ อะไรอะไรต่อมีอะไรนะครับ นี่ครับครับกุครับอะไรนะครับ ตามซอก เดี๋ยวผมจะอธิบาย ไปนั้นๆก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมเนื้อกันนะครับ นี่ครับครับกุก็ยังพอมีให้เราเห็นนะครับ ก็มีการสึกก้อนเล็กน้อยนะครับ เนี่ย นิดหน่อยนะครับ เนื้อองค์นี้ก็ถือว่านุ่มๆนะครับ รอยตัดรอยอะไรก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็เส้นได้เนี่ยครับ จะมีท่านล้างนะครับ จะมีร่องนะครับ จะมีร่องในข้างบนนี้ก็จะเป็นเส้นเล็กๆนะครับ ชั้นต้องชั้นชั้นต้องชั้นนี้จะเป็นเส้นเล็กๆนะครับ แล้วก็เส้นซุ้มนี้ก็จะเป็น เส้นเล็กๆนะครับ เส้นผ้าไหว้เล็กนะครับ ถ้าเกิดเส้น ผ้าไหว้ใหญ่นั้นก็จะ เป็นวัดระฆังครับ พิมพ์นี้จะมีแต่บางขุนพรหมนะครับ วัดระฆังจะไม่มีนะครับ ก็องค์นี้ก็ค่อนข้างเนื้อห้าจัดจ้านนะครับ ไม่ได้ปั๊มตายยางนะครับ องค์นี้ ก็ ก่อนอื่นนะครับ ไอ้หลักการนี้ผมไว้ใช้ดูพระนะครับ ก็ แทบทุกคลิปนะครับ ผมก็จะย้ำในเรื่องความเก่าเรื่องอายุของพระเนี่ยนะครับ เราก็ ต้องดูนะครับ ความเก่าความแห้งของเนื้อ มีมิติไหมอะไรไหมครับ ความเก่า พอความเก่ามันไม่ โกหกเราไม่ได้แล้วนะครับ เพิ่งพิมพ์อะไรนั้นฝีมือมนุษย์ยังทำได้นะครับ ถ้าเกิดความเก่าความธรรมชาตินั้นมนุษย์จะ ทำไม่ได้นะครับ ทำยังไงก็ไม่เหมือนนะครับ เจ้าประคุณท่านสร้างพระไว้เยอะนะครับ ก็มาร่วมกันอนุรักษ์และสืบ สายวัด เจ้าประคุณสมเด็จโตกันนะครับ แต่ละคนก็อาจจะเล่นไม่เหมือนกันนะครับ แต่มันก็ต้องมีความเก่าให้เราเห็นนะครับพระ นะครับเดี๋ยวก็พามาชมเนื้อกันนะครับ เดี๋ยวก็ จัดไฟนิดนึงนะครับ แล้วก็มาชมเนื้อกันนะครับ เพื่อคาบ เพื่อกันนี้เขาจะเรียกฟองเต้าหู้นะครับหรือว่าคาบกุนั่นเองนะครับ พระก็จะมีทั่วองค์นะครับ นี่ครับ ก็จะมีทั่วองค์นะครับพระองค์นี้ผ่านการล้างมานะครับแต่ว่า เพื่อคาบเพื่อ กุเพื่อกันเนี่ยจะไม่ออกนะครับ เจ้าของเก่าเขาได้ว่าเขาได้เคยล้างมานะครับแต่ว่า มันไม่ออกนะครับ มืด ครับ นี่ครับ ไฟอาจจะไม่ได้นะครับขออภัยไว้ด้วยนะครับ พอดีว่า ทำย้าย ทำต่อเติมห้องนิดหน่อยนะครับก็ ไฟอาจจะยังไม่ ลงตัวนะครับเนี่ยครับเห็น เขาเรียกอะไร น้ำมันตั้งอิ๋วนะครับคราบเรื่องๆพวกนี้เนื้อพระจะนุ่มนะครับเนี่ย จะมีเม็ดมวลสารเม็ดแดงเห็นไหมครับตรงหน้าอกเนี่ยครับ จะนุ่มๆนะครับ พวกคราบพวกนี้จะแก้งนะครับ พวกคราบไข่พวกนี้จะแก้งมากๆเลยนะครับ จะ ครับ กุพวกนี้จะแกล้งนะครับเนี่ย มันล้างไม่ได้ ล้างออกกันง่ายๆนะครับ ผมก็จะพยายามเอาพระที่ผมเก็บสะสมพยายามมาทำคลิป ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ นี่ครับ ข้างล่างก็จะมีคราบนะครับ คราบกรุคราบอะไรเราเห็นนะครับ แต่ก็ต้องขอเตือนเลยนะครับว่า คนล้างไม่เป็นนั้นจะ ทำให้เสียพระเลยนะครับ อย่างกับผมเองนั้นก็ไม่นิยมล้างนะครับ นะครับคราบกุจะเป็นชั้นๆเลยนะครับ นี่ครับ รอยแยะรอยหดตัวของมวลสารเรามีให้เห็นนะครับ นี่ครับ เพื่อนี้จะเป็นธรรมชาตินะครับที่เราไว้พิจารณาได้ รอยแยะรอยอะไรพวกนี้ครับ แต่ห้องเก๋มันก็มีนะครับแต่เราต้องเน้นดูธรรมชาตินะครับ พิมพ์ก็ใช่นะครับเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าพิมพ์นี้เขาเรียกอะไรกันนะครับ ไม่ใช่ว่าบางทีแล้วเราจะ ไม่รู้เลยว่าพระองค์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์อะไร นี่ครับ จะชมกันแบบเพลินๆนะครับ เนื้อห้ามมันๆนิดนึงครับ ก็สไตล์นี้แหละครับพระที่ผมเก็บ ชัดมั้งไม่ชัดมั้งก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ก็ พอดีก็ยังมือใหม่อยู่ด้วยนะครับ ยังเพิ่งทำไม่กี่ EP เอง พี่ๆเพื่อนๆท่านใดก็ ถ้าชมพระอะไรก็ลองไปชม EP 99 ได้นะครับ มีเยอะนะครับหลวงพ่อรวย หลวงพ่อกวยสมเด็จก็มีหลายองค์นะครับพระกุพวกนี้ เนื้อดินเนื้อชินมีนะครับพระเลี่ยน ชมกันเพลินๆนะครับ ก็ฝากกันเข้าไปชมด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่อง YouTube นะครับ แต่ TikTok ก็ช่อง ชื่อเดียวกันนะครับ ผมก็ลงไว้มั้งนะครับก็พอมีมั้ง ครับใน TikTok นะครับ ก็วันนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับยังไงก็สวัสดีนะครับ